เอาละค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มด เห็นนก กระยางนาเป็ดน้ำเต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวนู่นค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวแจ๋มดจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะทำตามสัญญาที่บอกว่าเขาจะมาเป็นร้อยๆตัวเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดค่อยๆเดินไป เดี๋ยวกลัวเขาวิ่ง นั่นน่ะเขาบินแล้วค่ะ บินแล้วแตกตื่นแล้ว นู่นนะคะ ต้องค่อยๆไป เนี่ยเขาเห็นคนมาเนี่ย เขาก็จะหนีหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยค่ะ ดูนะคะพี่น้อง ตอนนี้เขามาจริงๆแล้ว นั่นค่ะ เห็นไหมคะ ซูมให้ดูเลยค่ะ นู่นค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลยจ้า นู่น วันนี้ไม่ผิดหวัง โอเคเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะพี่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมดค่อยๆเดินเข้าไป นู่น นู่นเขาบินให้เห็นแล้ว สวยสดงดงาม นี่ค่ะ ดูความน่ารักของน้องๆนะจ๊ะ ซูมให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ ชื่นใจกันเลยตอนนี้ ดูดิ เป็นระเบียบแถวตรง ดูเขาอยู่กัน เป็นกลุ่มๆเลย เหมือนที่เคยบอกไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆอีกรอบนึง ต้องแอบดูนู้นเห็นไหม ฝั่งนู้นนั่นน่ะใช่หมดเลย ใช่หมดเลย นู่นนะคะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดจ้า สุดยอด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ให้ดูกันยาวๆไปเลย มันเป็นร้อยๆตัวเลยน่ะ มันอาจจะมากกว่า100ตัว <laughs> อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่เลยค่ะ อึ๊บ ดูซิตรงนี้หนึ่งอีกหนึ่งกลุ่ม นี่นะจ๊ะ นู่นอีกจ้า ไอ้ส่วนที่บินก็บินนะจ๊ะ ดูสิ บินสูงด้วย ซูมให้ดูเลย ดูดิ ว้าว โอ้ เขามาช่วงตอนนี้เขากำลังไถนากันน่าบินโชว์เลยนะจ๊ะบินโชว์เลยรู้เห็นกันหรือเปล่านะจ๊ะ นี่ค่ะถ่ายให้ดูเลยค่ะ อ้าวอ้าว นี่ค่ะพี่น้อง ดูบนท้องฟ้าเลยนะคะ ดูกันยาวๆเลยค่ะ นู่น นี่เราต้องแอบซุ่มดูเงียบๆนี่แหละจะได้เห็นของดี อู้สวยมากๆเลยโอ้โห ว้าวบินมาใกล้ๆอีกต่างหาก เดี๋ยวเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยใกล้ๆบินโชว์เหมือนกันรู้เลย very good โอเคโอเคเลย นู่นเลย นู่นเลยอ้าว อึบอึบอึบนู่นโอ้โห การแสดงเกิดขึ้นแล้วนะพี่น้อง เหมือนเขารู้เลย เขามาแสดงบินโชว์ให้ดูเลย สวยสดงดงาม ธรรมชาติ สวยงามมากเลย ทำตามสัญญาแล้วนะจ๊ะที่มาถ่ายให้ดูค่ะ โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆ สวยจริงๆ ไป นู่น นู่น พรรคพวกยังอยู่ตรงนู้น กลุ่มนี้ไปแล้วเหลือแต่กลุ่มนั้น เดี๋ยวจะหมด เนี่ยไหมพี่น้อง นี่แหละ ได้แค่นี้แหละค่ะ ว้าว จะขึ้นมาไหมเด็กๆ จะขึ้นไหม <laughs> ขอบคุณนะที่ออกมาให้ดู ออกมาให้ผู้ชมได้เห็นกัน ว้าว นี่แหละจ้า นี่แหละจ้า โน่น โน่น กลุ่มนั้นยังแสดงโชว์อยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยสดงดงาม ปาบ ไปดูกันแบบอิ่มๆไปเลยจ้า ธรรมชาติดูแล้ว สวยงามมากๆเลยนะคะพี่น้อง เห็นไหม ดูสิ ดูเลยนะพี่น้อง บินโชว์ให้ดูเลย ตัดกระท้องฟ้าสวยงามมาก วันนี้บรรยากาศสดใส ดูเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ โอเคเลยเนี่ย กลุ่มน้องๆเนี่ยอ้าวซูมกันดูอีกชัดๆนู่นน่ะ เห็นไหมคะ นะจ๊ะ ว้าว เนี่ยบรรยากาศโดยรอบ นะคะ แจ๋มดจะให้ดูเลยนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลย น้องๆที่อยู่บนท้องฟ้าเห็นลิบๆนู่นก็ทำการแสดงให้เห็น โดยที่ไม่ต้อง ร้องขอเลยนะคะตอนนี้ โอเค นู่น ทางนู้นก็เริ่มขึ้น คงพักผ่อนนะจ๊ะ โอเค สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ทำตามสัญญาแล้วว่าคลิปจะ ว่าจะมาถ่ายชมนกให้ดูนะคะนู่นเขาบินโชว์เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ส่องนก กลางทุ่งนา ให้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้มีกำลังใจนะคะนู่นเขาอาจจะบินกลับไปที่ไหนก็ไม่รู้นู่นไปกันหมดแล้วค่ะเห็นไหมคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สบายสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะสวัสดีนะคะ